สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมแชมเปี้ยนฟอร์ดนะครับวันนี้จะพามารีวิวเจ้า Ford Ranger X Plus นะครับผมคันนี้จะเป็น 4 ประตูนะครับเกียร์ธรรมดานะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 752,000 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ คันนี้นะครับผมแปลงเป็นใส่ชุดกันชนหน้านะครับใส่ชุดกันชนหน้า F-150 นะครับ ชุดกันชนหน้านะครับจะมีกันชนตรงนี้นะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะทำเป็นสีดำด้านตัดสีเงินนะครับผม แล้วก็จะมีไฟรูปตัว C นะครับ ส่วนตัวนี้นะ XL Plus จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ก็จะใส่เพิ่มให้กับลูกค้านะครับผม ถัดมานะครับจะเป็นกระจังหน้านะครับกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าฟอร์ดนะครับ อันนี้จะทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีไฟ LED สีขาวนะครับ ไฟ LED สามารถเลือกได้นะครับจะเป็นสีเหลืองหรือว่าสีขาว คำว่า Ford ก็เหมือนกันนะครับเลือกได้นะครับจะเอาสีไหน ถัดมานะครับผมจะเป็นครอบไฟหน้านะครับก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันครับคันนี้จะเน้นเป็นโทนดำนะครับ ถัดมาจะเป็นไฟหน้า Mustang นะครับตัวนี้จะใส่คลิปฉลาม3ขีดแล้วก็ daylight นะครับ ถัดมาด้านบนนะครับจะเป็นสติกเกอร์นะครับติดสติกเกอร์คำว่า Ranger นะครับปกติจะไม่มีนะครับ ถัดมาก็จะเป็นสกู๊ปนะครับตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะครับก็จะทำเป็นสีดำเงาตัดสีดำด้านนะครับ ด้านข้างนะครับจะเป็นซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อขนาด6นิ้วนะครับแบบเรียบนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับจะแบบเรียบหรือว่าแบบหมุด ตัวนี้ไม่ได้เจาะตัวรถนะครับก็ แปะกาว 3M แล้วก็ยิงซิลิโคนนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับจะเป็นแม็กขอบ16นะครับ ลาย มาเวลนะครับสีดำด้านนะครับ มาพร้อมกับยาง Monster AT3 นะครับผมซีรีส์ยางนะครับ26570 R16 ถัดมาด้านข้างนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ อันนี้ลูกค้าจะเลือกเป็นลายนี้นะครับสติกเกอร์มีหลายแบบหลายลายให้เลือกนะครับ อันนี้สามารถเลือกได้นะครับผม ด้านบนนะครับก็จะติดเป็นราวหลังคาสีดำด้านนะครับ ราวหลังคาจะมีสีเงินกับสีดำด้านนะครับสามารถเลือกได้ ถัดมาก็จะเป็นกันสาดนะครับผมนี่ แล้วก็ชุดครอบนะครับครอบมือเปิดเบ้ามือเปิดก็จะใส่เป็นสีดำด้านทั้งหมด ด้านหลังนะครับผมก็จะมีครอบฝาถังน้ำมัน แล้วก็ roll bar เหล็กของ Outlander นะครับตัวนี้จะเป็นทรงเหมือน Hummer นะครับจะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับตรงนี้ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีใส่ ไฟท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นไฟท้าย LED นะครับผมทรง V2 นะครับสี smoke อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับอันนี้จะเป็นไฟถอยนะครับสีขาวถ้าไฟเบรกจะเป็นสีแดงตรงนี้นะครับ สติกเกอร์นะครับก็จะติดลายสาดโคลนด้านหลังให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็คำว่า Ranger ตรงนี้นะครับ ปกติจะไม่มีนะครับ แล้วก็จะติดเบ้าท้ายปลายดาบสีดำด้านเหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับผมกันชนเหล็กนะครับของ Outlander เช่นกันนะครับ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีไฟส่องกรอบป้ายนะครับ สีขาวสองข้างตรงนี้นะครับ อันนี้จะติดจอ Android ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นกล้องถอยหลังนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาชมภายในกันนะครับ ผมคันนี้นะครับ ภายในเดิมๆ XL พันนะครับ
จะเป็นเบาะผ้านะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ผมคาดแดงแล้วก็
เดินด้ายสีแดงนะครับผม อันนี้ก็จะดูแลทำความสะอาดง่ายนะครับ ถัดมา
นะครับผมก็จะเป็นจอ Android
นะครับ
อันนี้จะเป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะครับ อันนี้ก็จะมี Google Map นะครับผมมีกล้องถอยหลัง ก็เหมือนโทรศัพท์ Android เครื่องนึงเลยครับ นี่นะครับผมสามารถโหลด Play Store ได้เลยนะครับ สามารถดู YouTube ได้อะไรได้นะครับผม
ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟตัดหมอกนะครับ ถ้าสีเขียวเนี่ยนะครับคือเปิดอยู่นะครับ ถ้าปิดจะเป็นสีแดงนะครับ นี่นะครับ สวิตช์ไฟตัดหมอกนะครับ ถ้าเราปิดไฟจะไม่สามารถเปิดได้นะครับ นี่นะครับ ไฟจะไม่ขึ้น ต้องเปิดไฟหรี่หรือว่าเปิดไฟหน้านะครับ ถึงจะเปิดได้นะครับ นี่ ถ้าเปิดจะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้ากดปิดจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับกับเจ้า Ford Ranger X Plus คันนี้นะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับ ผมสนใจอยากจะแต่งแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะครับ โทรมาสอบถามแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ID Line ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ